ก็สวัสดี morning morning เพื่อนๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5เกือบ6โมงนะตี 5:50ผมก็ยังไม่ได้นอน วันนี้นะฮะก็จะเป็นต่อ คลิป EP ที่ 2 เลยแล้วกันนะครับ จะเป็นของทางด้านการมาเปิด scroll เพิ่มนะเพื่อนก็จะเป็นตู้ของน้องจินนะครับ หรือว่า DesertQueen นะครับ ราชินีทะเลทรายนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเปิดให้มันครบการันตีเนาะหลังจาก EP แรกที่เราได้เปิดไปนะ test ดวงไป 120 โลเนี่ยไม่ออกแม้แต่ <laughs> ไม่ออก 5 ดาวสักตัวเลยนะครับ ก็ได้ 4 ดาวมาไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะคลิปแรกนะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มอีก 80 โลนะครับ เพื่อที่จะการันตีของทางด้านจินไฟนะครับ ที่เขาเรียกกันหรือว่าเป็นชื่อของอังกฤษก็คือจะเป็น DesertQueen นั่นเองนะฮะโอเคนะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็น EP 2 อย่างที่ผมได้พูดไปเนาะก็ฝากนะครับใครที่ เข้ามารับชมใหม่เนี่ยก็ เป็นกำลังใจให้แบบว่าผมไม่เกลือด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้ ก็ลุยกันเลยฮะ สุ่มอีก 8 ครั้งนะครับ หรือว่าอีก 80 โลนะเพื่อนโอ้ยท้องฟ้าไม่มี <laughs> เฮ้ยเกลือมาก คือหลายคนเปิดแบบว่าตู้อื่นอ่ะเขาก็ไม่เกลืออะไรขนาดนี้นะเห็นคนเปิดตู้ เคียวน้ำนะครับ รู้สึกว่าได้ดีกว่านี้นะแต่ของผมเนี่ย ท้องฟ้าเนี่ย ไม่เป็นสีม่วงเลยนะครับ แต่ว่า4ดาวก็ออกยากแล้วนะฮะได้ฮาปูมานะนี่นะบางคนเปิดตู้นี้กับตู้นี้ก็ ออก5ดาวเร็วแล้วนะแต่ของผมเนี่ย จะการันตีตลอดไม่ได้นะ มี5ดาวไหม โอ้โหไม่มีเลยครับเพื่อนๆเล่นเกมไหนก็เกลือของจริงอะดูดิ เกลือแบบหนักมาก ตั้งแต่นีโนะทาวเวอร์แล้วก็มาเกนชินเนี่ย4เกมนี้คือแบบเกลือจัด เกมนี้ก็ เช่นเดียวกันเนี่ยสับทางนั้น SummonersWar Chronicles ใช่ไหมนะครับ ตัวที่อะไหรแล้วไม่รู้นะ อ้าวเผลอกด skip นะ ข้ามไปเลยแล้วกันโอ้โหไม่มีจริงๆครับเพื่อนๆอีก30โลคือการันตีนะ โอ้โห ผมเกลือขนาดนี้เหรอ200โลไม่ได้ออก5ดาวเลยนะใครที่แบบว่าสุ่ม200โลน่ะเหมือนกับผมนะครับ เพื่อนๆเนี่ยออก5ดาว ก่อนหรือเปล่านะออกมาก่อนหรือเปล่านะ คือใน200โลเพื่อนๆอ่ะได้5ดาวกัน กี่ตัวแล้วกันเนาะถ้าแบบว่าเอาการันตีนะครับดูของผมดิคือ4ดาวมันยังไม่ค่อยออกเลยเพื่อนๆ5ดาวนี่คือแบบไม่ต้องคิดเลยนะ ถ้าแบบว่า4ดาวอ่ะไม่ออกก็ขอ3ดาวที่มันใช้งานได้หรือเปล่านะ แต่นี่คือไม่มีเลยครับอ่ะรอบนี้น่าจะการันตีแล้วมั้ย <laughs> โอ้เกลือจัด200โลคือ แม้แต่สีดาวยังไม่ออกนะครับ อันนี้คือการันตีนะครับเพื่อนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับทางด้าน DesertQueen นะครับผมท้องฟ้าเป็นสีม่วงนะ ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ200โลได้มาแค่ตัวเดียวครับ ก็คือไม่มีแบบว่าตัวละครที่มันออกก่อนเลยเพื่อน แม่งยากมากเลยนะแต่ผมมี summon ในตำนานอีก8ใบนะครับ อันนี้คือเป็นคัมภีร์ที่ค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดกันอีกสัก8ทีนะครับ ก็คือมันจะสุ่มแบบว่า4ดาวเลยนะเพื่อนการันตี4ดาวแน่นอนนะครับ 100% เนาะแล้วก็จะมี5ดาวครับ rate อัตราการ drop ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนไม่ได้แย่นะ 0.1 นะครับไอ้ตู้ที่ผมสุ่มเนี่ย5ดาวมันอยู่ที่ 0.080 นั้นเพื่อนแต่ของผมคือไม่ออกเลยนะครับถ้าเป็นท่าแสงมืดก็คงไม่ต้องแบบว่า พูดอะไรเยอะนะครับมันออกยากนะ <laughs> ไม่ต้องคิดถึงมันอยู่แล้วอันนั้นนะ อีกหรือเปล่า โอเคครับอันนี้คือ4ดาวนะแม่งเกลือมากจริงๆอ่ะเพื่อนผมอะนะครับได้มาเป็นนักรบพเนจรนะครับหรือว่าวากาบองนะใช่ไหม <laughs> ชื่อมันน่าจะเป็นวากาบองนะภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาครับ ตัวที่2ฮะ โอ้โห4ดาวอีกแล้วตัวอะไรเอ่ย ขอเป็นหุ้ย ได้อินเฟอร์โนมาหวานเพื่อนเป็นธาตุมืดนะครับธาตุมืดเนี่ยถือว่าดีนะเพื่อนมืดกระแสของเกมเนี่ยคือมันออกยากนะฮะ แล้วแบบเราได้ตัวละครแบบธาตุมืดมาโอเค ถือว่า โอเคอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ได้ตัว5ดาวก็อย่างน้อยก็แสงมืดมานะ โอเค4ดาวอยู่แล้ว มาดูกันเพื่อนๆคลิปก่อนผมเปิดไป2ใบใช่ไหมคลิปนี้ผมเปิดมา อีก8ใบนะครับก็คือครบ10ใบนะเพื่อน มันจะออก5ดาวสักตัวป่ะนะ เกลือจริงแบบเกลือจังเลยอ่ะ0.03 นะออกง่ายอยู่นะเรท คือไอ้5ดาวธรรมดา 0.1 อ่ะยังไม่มาเลยเพื่อนคือ4ดาวมารัวเลยนะครับ ถ้ามืดออกง่ายกว่าแบบ มืดแสงนะออกง่ายกว่าแบบว่า5ดาวแบบธรรมดานะจริงผมอยากได้5ดาวมากกว่านะครับ จะได้มีตัวละครเล่นเยอะๆไง แต่จริงเกมนี้4ดาวมันเก่งนะ4ดาวก็เก่งครับ3ดาวนี่คือก็เก่งอะนะไม่จำเป็นต้อง4ดาวมนุษย์หมาป่าครับ อีกกี่ใบอะ อีก3ใบเองเพื่อนโอ้โหมันไม่มีเลยเหรอ คือผมจะเกินทุกเกมไม่ได้นะเว้ย อันนี้ก็อีกแล้วนะครับ4ดาวนะก็ skip ไปเลยแล้วกัน Inferno เป็นธาตุไฟครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยธาตุมืดเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านั้นเพื่อนใครที่แบบว่ารู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เกลือจัง เฮ้ย เหมียว เหมียวนี่คือผมมีเหมียวลมพอดีนะครับก็เหมียว ไฟไปอัพนะ ครับ skill นะครับลำไปสุดท้ายครับผม ก็เกลือนะครับผม ไม่ออกเลยนะครับ คือ10ใบไม่ออกแม้ไม่ออก5ดาวเลยอะเกลือมาก แต่ผมจะ ก่อนจะไปผมก็ เดี๋ยวนะมันมีจริงๆอยากกดเขียวน้ำนะ แล้วก็เป็นตู้ summon ธรรมดานี่มันมีนี่ปะน่าจะมีทุกตัวนะผมว่านะแค่นั้นเป็นตู้ rate เฉยอันนี้คือจะการันตีนะครับ เป็นตั๋วแต้มไม แต้มไมที่เราสุ่มอันนี้ไปเพื่อนๆน่ะเห็นไหม4-5 ดาวนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นการันตีแบบว่า5ดาวนะครับเพื่อนการันตี5ดาวเนาะก็ต้อง summon เนี่ย35 ครั้งเนาะ ผมก็ขออนุญาตสุ่มอันนี้แล้วกันนะเพื่อที่จะแบบว่าให้มันได้70นะ ก็ส่วนไอ้เรื่องตู้ rate อ่ะมันเหลืออีก10 กว่าวันเนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เติมอะไรเพิ่มมาแหละค่อยไว้ รอตอนตู้หน้ามาแล้วกันนะครับจริงๆผมสามารถดองอันนี้ไว้ตู้หน้าได้ไงแต่ผมอยากเปิดเฉยๆนะคลิปนี้อ่ะ ก็ตัดไปอีกสัก30 โลแล้วกันนะครับ โอเคก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะได้แสงมาตัวหนึ่งครับเป็นโกเลมนะ อ้ายเศร้า คือบางคนที่เขาเปิดได้แบบได้5ดาวกันรัวเนี่ยเขาแบบใช้ดวงหรือว่าสูตรไหนวะ ดูของผมดิ โอ้โห ไม่มีเลยนะฮะ ไปฮะอีก10โลสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนจากลาครับท้องฟ้าเป็นสีม่วงไหมไม่เป็นสีม่วงเลย คือ200กว่าโลที่ผมเปิดมานะประมาณ230ไม่มี5ดาวสักตัวเลยครับเรายกเว้นการันตีนะ ถ้าแบบว่าผมไม่มีการันตีเนี่ยผมก็คงไม่ได้5ดาวนะเพื่อนภายใน200โลอ่ะเพื่อนๆก็ใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าเป็นสายเติมนะ สุ่มไปสมมติเพื่อนๆสุ่มไปประมาณสัก230โลแบบผมเนี่ยคือเพื่อนๆออก5ดาวกันหรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเนื่องจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์โอเคครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์พอดีนะ อ่ะไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายคนที่เข้ามารับชมมากจริงนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคำถามที่แบบว่าผมได้ตั้งคำถามไปว่าใน230โลเนี่ยเพื่อนๆได้5ดาวกันมาแบบ หรือเปล่านะถ้าไม่รวมการันตีนะครับอ่ะของผมก็คือไม่ได้เลยนะครับไอ้ส่วนการันตีก็คือการันตี200โลไปนะฮะก็ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่ง